ยืดมาก เอวและสะโพกยืดได้ถึงเท่าไหร่คะ นี่เลยค่ะ อันนี้คือถุงน่อง ซี ทู นะคะ ที่มีคนถามมาว่าน้องยืดได้เท่าไหร่ จะบอกว่าน้องยืดได้เยอะมาก ยืดได้ถึง สี่สิบ เลยค่ะ ส่วนสะโพกนะคะ ได้ถึง สี่สิบเจ็ด เลยค่ะทุกคน ดูสิยืดมาก คือถ้าใครแบบว่าเป็นคนที่มีสะโพกนะคะ กดรุ่นนี้ไปได้เลยค่ะ น้องวีกดมานะคะ เป็นถุงน่อง ซี ทู นะคะ ทุกคน ดูดีๆนะทุกคน เพราะว่าในตะกร้านั้นนะคะ มันจะมีสีดำ มันจะเขียนว่าสีดำนะคะ แต่ว่าสีดำนั้นนะมันจะเป็นแบบ ซี ทู ค่ะ ให้คลิกที่ช่องหนึ่งหรือช่องสองนะคะ ถ้าใครอยากกดแบบได้ให้มันเป็น ซี ทู นะคะ มันจะมีปลายขาตัดแล้วก็เป็นแบบว่าปลายหุ้มหุ้มเท้านะคะ ก็คือสามารถเลือกได้เลยค่ะ น้องวีกดมาแบบว่าปลายขาตัดนะคะ เป็นแบบนี้ คือใส่สบายมาก ใส่เหมือนกางเกงเลยค่ะทุกคน คือถ้าใครอยากได้ตัวนี้นะคะ จะบอกว่ามันสวยมากจริงๆ แล้ว ซี ทู อ่ะ มันใส่แล้วมันสวยอะทุกคน มันจะดูมีมิติ มันมีให้เลือกนะคะ ทั้งสีกาแฟ ทั้งสีนะคะ สีเทา อ่ะ สีเทา สีกาแฟ แล้วก็สีดำนะคะ ถ้าใครอยากให้มันได้เป็นสีดำที่เป็น ซี ทู แบบนี้ ให้กดคำว่าตะกร้าสีดำนะคะ ที่ตรงช่องหนึ่งหรือช่องสองเลือกเอาได้เลยค่ะ